เศรษฐีตัวจริง ว้าว ดาราดังขึ้นแท่นเศรษฐี กว้านซื้อที่ดินปล่อยเช่าคอนโด ฮอตและโด่งดัง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สำหรับนักแสดงพิธีกรหนุ่มหล่อ คริส พีรวัส แสงโพธิรัตน์ วัย 28 ปี แถมช่วงนี้ก็คือปังไม่ไหวแล้ว มีงานอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดหนุ่มคริสได้เปิดใจกับนายเอนเตอร์เทนในบางช่วง เจ้าตัวเผยว่า ส่วนที่เห็นทำงานตัวเป็นเกลียว เพราะอยากจะเร่งปลดหนี้รถที่เพิ่งถอยมา เพราะเป็นหนี้ก้อนสุดท้ายที่อยากพิสูจน์ตัวเอง จ่ายด้วยเงินเก็บส่วนตัว เพราะปกติทำงานจะให้พ่อเป็นคนเก็บ แต่เรื่องที่ตนลงทุนกว้านซื้อที่ดินย่านลาดพร้าวร่วมๆ100 ไร่ มองว่าเป็นการใช้เงินที่หามาได้ตั้งแต่เข้าวงการมาแรกๆแล้ว สร้างทรัพย์สินให้งอกเงย รวมถึงซื้อคอนโดปล่อยเช่าอยู่หลายห้อง เพราะอยากมั่นคงเลยทำหลายๆอย่าง ตอนนี้เหลือทำธุรกิจร้านข้าวมันไก่ที่ยังไปได้รอด